สวัสด,ดีสวัสด,ดีสวัสดีวันนี้จะมารีวิวเครื่องอีแม่ฝากมาให้เนาะพ่อกับแม่ฝากมาให้เป็นของกินเนาะไปเบิ่งกันเลยว่ามีอย่างไงไปเบิ่งไปนี่เ,เนาะเป็นแก๊ตดดัวนี้เบิ่งว่ามีอย่างไงอู้มีมกแปงเนาะมกแปงมกแปงอย่างวะ กับโอ้มีมะขามน้ำมีเจลน้ำเนาะมีเจลอ่า,น,น,อาน่าจะเป็นเจลมะแขนเนาะกับน่าจะเป็นปลาที่นี่ดิอันมะแตงสีหน่วยท้าหน่วยนี่แหละอันนี้จะเป็นส้มมึงใช่ปะมันจะเป็นส้มมูงมะแตง นี่เป็นมะขามหวานเนะาะมะขามหวานอยู่ในเหืออปลูกเองนี่ประมาณนี้เลยหลายเกิดนะใจพอกแม่ที่ปากไม่กินที่เครื่องแม่ฝากให้เ,เนาะมีพักผ้ามกอวกขมๆมพักอันนี้มกแตงเนาะนี่อันนี้น่าจะเป็นป่านึ่งป่าน,นี่ประมาณนี้ อันนี้มันนนสอันนี้มันอันนั้นส้มหมูก็จะป็นส้มหมูส้มหมูอ่ออ,อีพอเห็ดเองพอเห็ดเองมาแปลงก็ปลูกเองเนาะเป็นอยู่ในสวนพอมปู่อแม่ปลูกเนาะเป็นฟาังเพ่งกินอันนี้ก็น่าจะเป็นแจวเออเจแจวมะแคงเพราะว่าบอกคนต่าแจวมะแคงเลยแจวมะแคงหอม อันนี้ก็เป็นมะขามมะขามปลูกในเฮ,อนนะเฮือนเนานะเฮือนเองเนาะพอฝังนี้เป็นต้นใไ่เติบมะขามหวานได้ดิประมาณนี้เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นส้มหมูเนาะประมาณนี้แต่ว่ายังกินบวดได้เถอะนี่ฮะเพราะว่าหากระเห็ดเนาะประมาณนี้มีประมาณสองสีหกอันนะี่หกอันเนาะเดเป็นส้มหมู มยังบ่กันนั่นเป็นกินเถือนะเพราะว่าเพราะนว่าหางกระเ็ดประชันบอกว่าบ่วันนี้กินเถือแบบเอาไว้ก่อนให้มันส้มในนึงก่อนตอนมือสองมือจึงกินเนาะมาณนี้เด็ดอันนี้ก็เป็นมะขามเนาะมะขามหวานเลยมันหวานเลยปลูกเองพออยู่ในสวนอยู่ในสวนเองเนาะพอพ,อพอปลูกประมานี้ แกให้เบิ่งเลยมันเป็นอันเดี๋ยวมันนี่ไม่ไม่ตอกอันนี้แบบบา้บานเลยไม่ตอกเห็นมั้ไม่ไม่ตอกเพิ่นไม่ตอกอันนี้มะกรูอดอัดมะกรูดไม่ตอกไม่มัดเอาไว้มัดเดี๋ยวให้เบิ่งพักเองดิ๋ยโอ้โหนี่เดี๋ยวบา้านค่อยอันอึนยอดบกบวกเนาะเป็นสิ มันจะขมขมกินดิบไดเลยเนาะอันนี้กับแจวกับป่ากับอย่างอันนี้ประมาณนี้เลยเอื้นยอดมังอวกเนาะบานควนเนาะเจลเขตเอื่นบุงบ้งเอื้อนเหนียประมาณนี้เลยแซบแซบมักควนมกักมันออกขมขมิดนึนนงเนาะมันอบอเมือกแล้วก็อันขม,ม,มอย่างขมขมอ่อนๆในนึงแซบนี่นเลย เป็นยอดประมั mhm. นยอดน้อยอันนี้เนาะใหญ่ก็มีมันจะเป็นหนามต้นมันเป็นหนามเด้แต่ว่าอันนี้มันเป็นหนามอ่อนอ่อนต้นนั้นต้นเอือมันเป็นเครือเนาะอันนี้มันจะเอ่อพามเห็นไหมมันพามไปตามต้นไม้เนาะต้นไม้ใหญ่ไหมแคมน้ำม,มันยุ่นในแคมน้ำอันนี้ต้นไม้แคมน้ำมันจะพามตามนั้นเนาะมันนี่เลยแซ่บไปกินให้เบ่ง ประมาณนี้เนาะเมียนป่าอ้วนเนี่ยแม่ว่าป่าอ้วนเนาะแบบมีเครื่องในอยู่มีผักมีอย่างไรเราเรามันนึ่งเนาะเป็นปลาปลาหม้อมอันนี้เด็กกับผักมะอวก,อ,าาอ,วก,ก,กอ,อันนี้ยำอวกมะแตงกับเจลเนาะอันนี้เจลปลาแดกเจลปลาแดกมีอันมีอย่างวะเออมะแคนมะแคนัน แกงน้องม้ซื้อเอาอันนี้ซื้อ,อ,อ,อตลาดนี่แหละกินเลยในมันจะเป็นประมาณนี้เนาะมันจะมีเครื่องตำบักบัวอย่างละเครื่องอย่างหลายอย่างของพกห้องกันแม่บนเฮดแม่เฮด,ดเนาะประมาณนี้